สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์เด้อจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาดามก็อยู่ที่ตำบลนาโพนะคะ อำเภอกุสุมานค่ะพอดีไปส่งเพื่อนเด้อค่ะเด้อไปส่งหมู่ให้ละค่ะ หมู่กลับไปก่อนค่ะ ก็บอกว่าอย่าให้ข่อยไปส่งเจ้ามันสิยากสิบ่ได้กลับบ้านอันนี้ ออกจากบ้านแต่ตีสี่ครึ่งค่ะตอนนี้ สิเก้าโมงแล้วบุนี้ถ้าได้ฮอดเฮือนอยู่จ้า พะนะ เฮือนผู้คนเด้อค่ะเด้อ เขากลับมาบ้านแล้วค่ะอันนี้เด้อจะให้เบิ่งก่อน เห็นว่าจังสิมีคนอยู่เด้อค่ะเด้อเพิ่นแวะเข้ามาอยู่จ้าเมื่อกี้น่ะ อ่าขาดบ่ได้เนาะคือโอ่งเนาะ มาดามสิพาเก็บดอกซากุระค่ะมื้อนี้เด้อ ดอกซากุระเต็มต้นเลยนะคะ โอ้ยมาเก็บอันซากุระก็เอาถุงกับบ่มีบาดนี่ ข่อยสิมาอันกิน ซากุระแต่บ้านมาดามเอิ้นซอยแมวเด้อค่ะเด้อ ซอยแมว อุ้ยมีตั้งหลายต้นทางพูนแม่ ป๊อดเป็นสิบสาวต้นพูนจ้า ซากุระ ดอกซากุระบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เออดอกซากุระแต่เป็นบ้านมาดามก็สิเอิ้นน่ะเออเขาเรียกกันนะซอยแมวจ้ะ มาเก็บกันนะพี่น้องเนาะ ปาดกลาดเลยไหม ข่อยสิเอาให้จังใดปะนี่ ข่อยสิจังใดกันเอาเมื่อได้หลายปะนี่บ่มีคนเก็บเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคือบอกตรงๆว่าเด็กน้อยนะตื่นแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อสิมาเก็บอันดอกซากุระเนี่ยค่ะ หรือว่าอันดอก หมักซอยแมวนี่ เก็บเอาไปให้พ่อให้แม่อันไปซุปกินเนาะ รสชาติมันก็สิออกขมๆจักหน่อยนะคะ ป๊าดดอกซากุระเต็มต้นเลย โอ้ ทงไห้ทงหน้ากับบ่มีคนนอกพื้นที่เด้อค่ะนี่ มาตำบลนาโพนะคะมาดามอยู่ตำบลโพธิไพศาลเด้อค่ะ ไปพี่น้องนี่นะ ฮะ บ้านผู้ใดมีแน่นอนเนาะ ป๊าดไปนะ หอมไหม อือหือหอมน่าดูเลยค่ะ ปูนอีกต้นหนึงแล้วค่ะพวกป้าเป็นสิบต้นพูนแม่หลายเอง ก็เฮ็ดจังใดจะเอาเมื่อได้บาดนี่ มาหลายคักหลายเนี่ยพูนน่ะ ทางพูนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด นี่แหละเด้อคือธรรมชาติอันบ้านๆเฮาอีหลีน่ะ ป๊าดเบิ่งจ้าเบิ่งจ้า อ่อนซ้อนขนาดเนาะ ผู้ใดอ่อนซ้อนขึ้นมาดามมือโพเนี่ย โอ้ อันนี้นะ นี่ค่ะ โอ้ย เอาซ่อนแห้งค่ะ เดี๋ยวเฮามาเก็บกันเลยเนาะ ทางผุนอีเด้อพุ่นน่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งทางผุนพร่ำ พอพอพอเห็นบ่คะกลาดเลย กลาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปาดกลาดเลยพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นนี้ต้นบ่ใหญ่ปานใดเด้อ เนี่ยค่ะ ต้นบ่ได้ใหญ่ปานใดแต่ว่าเพิ่นดกแฮงดอกเพิ่นจะมันงามคักมันงามแน่อีหลีพุ่นน่ะ โอ้ดวงตะเวนก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้ พ่อน คือฮอดสมัยก่อนตีสี่ตีห้าไก่ทะละโฮเลย มาแล้วมาเก็บกันเด็กน้อยแถวบ้านมาดามก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันที่ไปเก็บแล่นข่อยก็ว่า เปิด อ่อนซ้อนค่ะคิดฮอดสมัยก่อน คิดฮอดสมัยก่อนนี่อุ้ยคักอีหลี เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ ปิดหน้าจะหน่อย นี่ค่ะนี่ เบิ่งสิล่ะค่ะ เนี่ยสวยมากเลย โอ้โห เนี่ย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 พี่น้องเห็นบ่ อือ เฮ็ดจังไดเด้ข่อยบาดนี่ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแหม บาด โอ้ เฮ็ดจังเฮ็ดจังใดเนาะบาดนี่ อ่อนซ้อนค่ะ พูน่ะพูน่ะ อุ้ย พอละมั้งเก็บสำนี้เนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ สุดยอดเลย นี่นะคะนี่เห็นไหมคะ ดอก สุดยอดสุดยอด อันนี้นะคะดอกนี่ สวยงามสวยงามเหลือเกินค่ะ เก็บเอาไปอัน นะ สวยงามมากเลยนะคะ หอมด้วยค่ะกลิ่นหอมมากเลย นี่ค่ะทุกคน คักขนาดเลยเด้อ นี่เลย เดี๋ยวเอาสำเนียกับพ่อค่ะ ไม่ได้เอาถุงมาด้วย แค่นี้เด้อ แค่นี้ก็เยอะแล้วเด้อค่ะ กินเบิดแล้วสำเนียก็ได้ นี่ ดอกซากุระของเรานะคะ ได้แล้ว พอแล้ว ก็ต้องเอาลายเนาะ อันนั้นก็เป็นเฮือนคน เห็นผู้ชายขับรถมาหนึ่งคนเมื่อกี้นะ นี่เด้อค่ะเด้อ บ้านผู้ใดเนาะมีแน่นี่ เอิ้นซื้อไว้อีหยังเนาะถ้ามีก็ได้ค่ะ เอิ้นว่าจังไดชื่อเพิ่นน่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบิ่งทางพุ่นก่อน โอ้ทางพุ่นก็กลาดอยู่นะคะเด้อ เบิ่งเบิ่งค่ะ อุ้ยเอาสำลีกับพ่อแล้วข่อย ตกขนาดสละ อุบดอ ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน อุ้ยอุ้ย เป็นทงไฮ่ทงหน้าเนาะโอ้กลาดถนนอยู่ ไปเบิ่งต้นพุ่นก่อน มีแต่งามๆจ้ะโอ้อันนี้มีต้นโพล้อมรอบพะนะ โอ้ อ่าไปดูอันนั้นเด้อบัดนี้ ต้นนั้นหลายค่ะนี่ก็หลายคือกันนี่แต่มันเป็นต้นใหญ่รัศมีมันเลยกว้างอันนี้เด้อ ปาด กลาดเลยพี่น้อง พิลึกพิลั่น แต่เป็นแต่สมัยก่อนนะบ่มีหลายป่านนี้ค่ะ แล้วก็คนกินตลอดเลยสมัยก่อนนะนะ แต่สมัยนี้คนไม่ค่อยกินเด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นพุ่นก่อน ย่างในคันหน้าก็ต้องระวังนิดนึงค่ะเพราะว่า ย่านตก เป็นอย่างดอกชินแล้วกับชีวิตบ้านๆนะธรรมชาติธรรมชาตินะ โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่ด้วยค่ะ ดอกซากุระ เห็นภาษาไทยเขาเว้านะ ดอกซากุระที่อีสานบ้านข่อย เอ่อ ส่วนบ้านข่อยเอิ้นซอยแมวค่ะซอยแมวก็คือหางแมวนั่นเองเด้อ ปาดกลาดเลยพี่น้อง อ่อนซ้อนได้แต่อ่อนซ้อนกินยังไงล่ะบ่มีคนกินซอยเนาะ โอ้ยเนาะ พี่น้องจ้า ก็ได้ซ้ำนี้ก็โอเคแล้วนี่ ซ้ำนี้ก็ หลายแห้งจักสิกินจังไดอีบาดนี่ เพราะต้นไม้ต้นมันนะ เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะ โอ้ อันบ้านหมู่เจ้าพากันเอิ้นหยังเนาะค่ะเนาะ เอิ้นอีหยังเนาะ เห็นบ่ตอนเพิ่นอัน อันนี้เพิ่นจะเป็นง่าขึ้นเนาะ อันนี้ตอนเพิ่นอันตอนเพิ่นอันยังเยาว์วัยอยู่เนาะ โอ้เดี๋ยวว่างนี่ก่อน นี่ก็คือตอนเพิ่นนั่น กำลังสิเป็นเป็นดอกตุมๆเนาะค่ะ แต่ก่อนจะได้ปีนต้นเอาเพราะว่าเด็กน้อยหลาย และบ้านหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็บ่มีแนวกินเนาะ มีต้นเดียวเด็กน้อยเต็มเลยขึ้นมาดามมาขึ้นอยู่ข้างเทิงพูนละเทื่อนะ เพื่อที่ไปเก็บดอกนี้ออกมาแล้วก็เอาไม้สอยลงมานะจ๊ะ มันไม่ค่อยมีสมัยก่อนนะมันบ่ค่อยมีจ้ะแต่สมัยนี้เยอะเยอะมากเลย แล้วก็คำบ้าน บ่ค่อยมีคนกินเพราะหยังสมัยนี้ของกินมันหลายกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนทุกข์ยากอีหลีค่ะ โอ้ต้นไม้ต้นนี้ โอ้หลายพี่น้อง น่าจะเป็นดอกตูมที่มันทะเลบานอยู่ ฤดูนี้แหละหลายแห้ง แล้วอ่าดอก อันนี้ก็สิมีแบบ หลายเนาะสมัยนี้เนาะ ไปเฮากลับบ้านดีกว่าบาดนี้ ค่อยกลับบ้านก็เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนคิดหวังสิ่งใดขอทุกคนสมราชปรารถนาเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งดำ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ